จิตรกร เปิดเรื่องมาที่งานนิทรรศการจิตรกรแห่งยุคใหม่ของโมริ งานจัดแสดงในครั้งนี้มีผู้ให้ความสนใจเป็นอย่างมากและดูเหมือนจะประสบความสำเร็จหลายคนต่างมาแสดงความยินดีกับโมริเจ้าของผลงาน ซึ่งเจ้าตัวก็ได้บอกกับสื่อมวลชนว่าที่เขามาถึงจุดนี้ได้ก็เป็นเพราะนางแบบสาวสวยที่ชื่อนานะเพราะเธอนั้นเป็นแรงบันดาลใจให้กับเขาให้รังสรรค์งานใหม่ออกมาเรื่อยๆโดยในขณะที่แฟนๆกำลังรุมขอลายเซ็นจากโมริอยู่นั้นก็มีผู้หญิงคนหนึ่งได้ไปหยุดยืนดูผลงานรูปวาดของนานะ ซึ่งในแรกเห็นที่โมริมองเธอเขาก็รู้สึกว่าเธอคนนั้นช่างดูน่าหลงไหลจริงๆจากนั้นเขาจึงได้เข้าไปคุยกับเธอว่าเธอนั้นประทับใจตรงไหนของภาพวาดของเขา เธอบอกว่าผลงานของเขานั้นทำออกมาได้ดีเลยทีเดียวติดอยู่ที่นางแบบ จะว่าสวยก็จริงแต่พอดูดีๆแล้วก็เหมือนทำหน้าประหลาดงั้นแหละ ซึ่งพอโมริได้ฟังคำวิจารณ์จากเธอเขาก็ได้แต่ยิ้มรับและหัวเราะแห้งๆไปแล้วเธอก็ได้แนะนำกับโมริว่าถ้าเขานั้นเปลี่ยนนางแบบแล้วก็ภาพวาดนั้นก็อาจจะดีขึ้นมาก็ไม่แน่ และภาพก็ตัดมายัง2 วันให้หลังขณะที่โมริกำลังสร้างผลงานภาพวาดชิ้นใหม่ของนานะ ในวันนั้นเขาดูเงียบไปเหมือนกับกำลังคิดอะไรบางอย่างในหัวจนนางแบบนานะได้พูดทักขึ้นว่าเขานั้นเป็นอะไรหรือเปล่าแต่เขาก็บอกว่าเขาไม่เป็นไรและบอกว่าในวันนี้นานะก็ดูสวยขึ้นอีกแล้วนะแบบนี้งานแสดงครั้งหน้าก็ต้องดีเช่นเคยแน่ๆ ในระหว่างบทสนทนานั้นอยู่ดีๆก็มีเสียงผู้หญิงคนหนึ่งหัวเราะขึ้น ซึ่งพอพวกเขาหันไปมองนั่นก็คือเสียงหัวเราะจากผู้หญิงจากงานแสดงของโมริโดยไม่รู้ว่าเธอนั้นเข้ามาในบ้านของโมริได้ยังไง แล้วเธอก็ได้ถามกับโมริว่าเขานั้นยังใช้นางแบบคนเดิมอยู่อีกหรอพอได้ยินดังนั้นนานะจึงได้ถามกับโมริว่าเธอคนนั้นเป็นใครกันทำไมถึงเข้ามาพูดจาเสียมารยาทแบบนี้ หญิงสาวได้เดินเข้ามาและบอกว่าเธอก็คือคนที่ไปดูงานแสดงของโมริเมื่อวันก่อนอีกทั้งเธอก็ยังบอกว่าโมรินั้นจะเอาเธอมาเป็นนางแบบด้วยเพราะเขาบอกว่านานะนั้นน่าเบื่อแล้วเพราะมองหน้านานะแล้วก็บอกว่าประหลาดจนทำให้เขาไม่มีอารมณ์จะวาดแล้ว และด้วยอาการที่โมรินั้นดูนิ่งไปในวันนี้มันจึงทำให้นานะนั้นเชื่อในสิ่งที่หญิงสาวคนนั้นได้ใส่ร้ายกับโมริและได้เดินออกจากบ้านไปโดยไม่ฟังคำอธิบายจากโมริแม้แต่น้อย จากนั้นโมริก็ได้หันมาพูดกับเธอว่าเธอนั้นคิดจะทำอะไรกันแน่เพราะเธอเพิ่งทำให้คู่ร่วมงานคนสำคัญของเขาเข้าใจผิดเธอจึงได้บอกกับเขาว่าถ้างั้นก็ให้เธอเป็นนางแบบแทนก็ได้ และในเมื่อเป็นแบบนั้นโมริจึงให้เธอเป็นนางแบบสมใจอยากเพราะในใจลึกๆของเขาแล้วเขาก็อยากจะให้เธอมาร่วมงานอยู่เหมือนกันโดยในระหว่างที่เธอมาเป็นนางแบบภาพวาดเขาก็ได้ถามชื่อเธอซึ่งเธอก็บอกเขาว่าเธอนั้นมีชื่อว่าโทมิเอะแต่ที่เธอรู้จักบ้านเขาก็เป็นเพราะว่าเขานั้นโด่งดังและมีบ้านหลังใหญ่ที่สุดที่ใครๆก็รู้จักอีกทั้งเธอก็ยังบอกว่าคงไม่มีหญิงสาวคนไหนกล้าเข้ามาทำแบบนี้หรอกถ้าไม่สวยพออย่างเธอแต่จะว่าไปเธอก็ไม่มั่นใจว่าโมรินั้นจะสามารถวาดความสวยของเธอลงบนผ้าใบได้หรือเปล่าเพราะถึงตอนนี้ก็ยังไม่มีจิตรกรหน้าไหนวาดความสวยของเธอออกมาได้สักคน โดยเธอบอกว่าเธอเองก็อยากจะเก็บความสวยนี้เอาไว้ให้มีอยู่ไปตลอดกาล และหลังจากที่โมริได้วาดภาพของโทมิเอะเสร็จพอเธอได้มาดูผลงานเธอก็ได้ยิ้มและพูดขึ้นมาว่าเขานั้นล้อเธอเล่นหรือเปล่าพร้อมกับหัวเราะขึ้น มันจึงทำให้โมรินั้นรู้สึกสงสัยว่าภาพวาดของเขานั้นมันน่าหัวเราะและไม่สวยตรงไหน เธอจึงได้บอกกับเขาว่าภาพวาดของเขานั้นมันยังไม่สวยถึง 10% ของตัวเธอเลยซะด้วยซ้ำ และนั่นมันก็น่าผิดหวังซะจริงๆเพราะเธอเองก็คาดหวังไว้ตั้งเยอะ หลังสิ้นประโยคนั้นโทมิเอะก็ได้เดินออกจากบ้านและบอกกับโมริว่าลาก่อนเธอไม่ต้องการจิตรกรห่วยแตกอีกแล้วล่ะและทิ้งให้โมรินั้นยืนงงและสงสัยว่าความสวยที่เธอหมายถึงมันจะต้องเป็นยังไงกันแน่ ตกดึกคืนนั้นโมริก็ยังคงติดอยู่กับความสงสัยว่าภาพวาดของเขานั้นมันไม่ดีตรงไหนซึ่งมันก็ยิ่งทำให้เขานั้นอยากวาดภาพของเธอมากขึ้นเพราะเขาอยากวาดความสวยที่เธอหมายถึงออกมาให้ได้ โมริจึงได้เริ่มวาดภาพของโทมิเอะขึ้นมาใหม่แต่ไม่ว่าจะวาดยังไงเขาก็ยังไม่พอใจกับผลงานของเขาสักทีจนเขานั้นเริ่มเครียดและเริ่มดื่มหนักขึ้นเรื่อยๆอยู่มาวันหนึ่งในขณะที่โมริไปนั่งดื่มอยู่ที่บาร์เขาก็ได้เจอเข้ากับมาสุดะเพื่อนของเขาโดยมาสุดะได้ถามเขาว่าทำไมถึงได้เลื่อนงานจัดแสดงออกไปเป็นเพราะว่าเขานั้นป่วยหรือเปล่า โมริที่ไม่อยากอธิบายอะไรจึงได้แต่เอออไปตามเรื่อง จนกระทั่งมาสุดะได้เล่าให้เขาฟังว่าอิวาตะจิตรกรนักปั้นหุ่นเริ่มเป็นที่พูดถึงกันแล้วเพราะช่วงนี้เขากำลังเปิดตัวผลงานชิ้นใหม่อยู่และผลงานก็เหมือนจะเป็นชื่อนางแบบอีกด้วย มาสุดะได้ออกตัวชมนางแบบคนดังกล่าวว่าเธอคนนั้นสวยและแจ่มจริงๆ ฝั่งโมริที่ได้ยินแบบนั้นก็นึกสงสัยว่าอิวาตะที่ชอบปั้นแต่ของธรรมดาพื้นๆนั่นน่ะหรอจะหันมาปั้นนางแบบโดยเพื่อนของเขาก็บอกว่าไม่แน่ว่านางแบบคนนั้นอาจจะทำให้อิวาตะเกิดเปลี่ยนใจก็เป็นได้ อีกทั้งมาสุดะก็ยังมีรูปถ่ายของทั้งสองเดินคู่ไปด้วยกันด้วยเขาจึงได้นำมันออกมาให้โมริดูแต่ทว่าในรูปถ่ายนั้นก็เผลอถ่ายพลาดมันจึงทำให้ช่วงใบหน้าของเธอนั้นเบลอจนน่ากลัว และทันทีที่โมริได้เห็นเขาก็จำได้ทันทีว่านั่นก็คือโทมิเอะ มันจึงทำให้กลางดึกคืนนั้นโมริได้ไปยังบ้านของอิวาตะและไปเคาะประตูเรียกเสียงดัง ซึ่งพออิวาตะมาเปิดประตูออกมาด้วยใบหน้าที่อิดโรยโมริจึงได้เปิดประเด็นถามถึงผลงานปั้นชิ้นใหม่โดยเขานั้นอยากจะขอดูสักหน่อยแต่อิวาตะก็บอกว่าของแบบนี้ยังไม่พร้อมที่จะให้เขาดูหรอก อีกทั้งยังบอกว่าโทมิเอะนั้นเป็นของเขาก่อนจะพยายามปิดประตูแต่ทว่าโมริเองก็ไม่ยอมและบอกว่าเขานั้นจะไม่ยอมกลับบ้านไปง่ายๆหรอกเขาสงสัยว่าอิวาตะนั้นสามารถปั้นความสวยของโทมิเอะออกมาได้จริงๆหรอเพราะถ้าเป็นแบบนั้นถ้าเขายังไม่เห็นกับตาของตัวเองเขาก็จะไม่ยอมกลับบ้านไปแน่ๆแล้วถ้าอิวาตะไม่ยอมให้เขาดูดีๆเขาก็จะใช้กำลังบ้างก่อนที่โมริจะพยายามบุกรุกเข้าไปและใช้หัวของหุ่นปั้นฟาดไปยังหัวของอิวาตะจนแน่นิ่งไป จากนั้นโมริก็ได้เข้าไปในบ้านขณะนั้นเขาพูดชื่อของโทมิเอะอย่างไม่หยุดปากเหมือนกับคนเสียสติและแล้วพอเขาเข้าไปยังด้านในของบ้านเขาก็ต้องเจอเข้ากับหุ่นปั้นรูปโทมิเอะที่ถูกทำลายมากมายในนั้นเหมือนกับว่าอิวาตะนั้นพยายามปั้นแล้วปั้นอีกนับครั้งไม่ถ้วนก็ยังไม่พอใจสักที และข้างๆกันนั้นเขาก็ได้เจอเข้ากับโทมิเอะที่ยืนทำหน้านิ่งๆมองเขาอยู่ครู่หนึ่งก่อนที่เธอจะวิ่งเข้าไปกอดโมริร้องไห้และบอกว่าเธอนั้นกลัวมากเลยเพราะอิวาตะนั้นพังรูปปั้นทั้งหมดโดยเขาบอกว่าอยากจะสร้างรูปปั้นให้เหมือนกับเธอเธอก็เลยใจเต้นเพราะจะได้เก็บความสวยของเธอเอาไว้แล้วแต่ถึงอย่างนั้นอิวาตะก็ได้พังผลงานทั้งหมดไม่เหลือชิ้นดีพอโมริได้ยินแบบนั้นเขาก็ได้สัญญากับเธอว่าเขาเองนี่แหละจะเป็นคนทำความต้องการของเธอให้เป็นจริงครั้งนี้เขาจะสร้างความสวยของเธอลงบนผ้าใบเองเขาสัญญา พอโทมิเอะได้ยินแบบนั้นเธอก็ดีใจเป็นอย่างมาก และหลังจากนั้นโมริก็ได้ทุ่มเทฝีมือทั้งหมดที่เขามีพยายามที่จะวาดภาพความสวยของโทมิเอะลงบนผืนผ้าใบให้จงได้ระหว่างที่วาดเขาก็ได้ชมเธอไม่หยุดปากว่าเธอนั้นช่างสวยและงดงามอะไรแบบนี้ซึ่งเธอก็ไม่ปฏิเสธแถมยังบอกอีกว่าคำชมนั้นไม่ใช่ครั้งแรกหรอกนะที่เธอได้ยินอีกทั้งยังบอกว่าเธอเคยถูกผู้ชายหมายจะฆ่าเธอด้วยเพราะความสวยของเธอนั้นมันทำให้ผู้ชายหลายคนชอบเธอและพยายามที่จะหั่นเธอออกเป็นชิ้นๆ พอสิ้นประโยคนั้นความสวยของโทมิเอะชิ้นที่2ของโมริก็ได้เสร็จพอดีโมริได้พลิกภาพความสวยของโทมิเอะให้เธอดูแต่ทว่าภาพนั้นมันช่างดูแปลกเกินความเป็นจริงไปมากเพราะใบหน้าของเธอนั้นดูน่ากลัวอีกทั้งก็ยังมีใบหน้าหนึ่งที่ติดอยู่ข้างๆกันเท่านั้นยังไม่พอตรงระหว่างคอของเธอก็เหมือนจะมีรอยถูกหั่นขาดออกจากกันอีกด้วย ซึ่งพอโทมิเอะได้เห็นเธอก็รู้สึกโกรธและบอกว่าโมรินั้นใจร้ายและเป็นจิตรกรที่ต่ำทรามที่สุดโดยโมริเองก็รู้สึกสงสัยว่าภาพที่เขาวาดออกมาก็ดูสวยออกแล้วเธอทำไมถึงได้ด่าว่าเขาแบบนั้นโทมิเอะบอกว่าเธอนั้นไม่ใช่สัตว์ประหลาดแล้วทำไมเขาถึงวาดภาพเธอออกมาแบบนี้แต่โมริก็ยังยืนยันว่าภาพที่เขาวาดออกมาไม่เป็นอย่างที่เธอว่าและขอให้เธอจ้องมองมันดูดีๆโทมิเอะที่ไม่อยากจะมองภาพนั้นอีกแล้วเธอจึงได้ปัดภาพนั้นทิ้งไป ฝั่งโมริก็เอาแต่ตั้งคำถามกับเธอว่าภาพนั้นมันไม่ดีตรงไหนให้เอาปากกามาวงจนทำให้โทมิเอะที่กำลังโกรธกลับหัวเราะขึ้นอย่างกับเธอเป็นไบโพล่าโมริที่ตั้งใจวาดภาพของโทมิเอะออกมาพอเห็นเธอหัวเราะกับผลงานของเขาเขาก็รู้สึกโมโหและได้เข้าไปบีบคอของเธอจนเธอนั้นขาดใจตาย และแล้วในค่ำคืนอันแสนมืดมนเสียงการสับเนื้อก็ได้ดังขึ้นภาพแสดงให้เห็นรอยเลือดและชิ้นส่วนของโทมิเอะที่ถูกโมรินั้นหั่นออกเป็นชิ้นๆกระจายอยู่ทั่วห้องแต่ทว่าชิ้นส่วนร่างกายของเธอที่ถูกหั่นออกจากกันนั้นมันกลับเติบโตขึ้นมาใหม่เหมือนว่าเซลล์ของเธอนั้นเริ่มแบ่งตัวเพิ่มขึ้นและเพิ่มขึ้นเรื่อยๆจนโมรินั้นรู้สึกว่าโทมิเอะนั้นเป็นผู้หญิงที่มีความสามารถที่น่าสะพรึงกลัวจริงๆเพราะเศษก้อนชิ้นเนื้อของเธอนั้นมันกำลังเติบโตกลายมาเป็นเธออีกคนก่อนภาพจะแสดงให้เห็นดวงตาของโทมิเอะที่เกิดจากก้อนเนื้อชิ้นหนึ่งได้ส่งเสียงเรียกชื่อเขา ผลเลือด เรื่องเกิดขึ้นที่กลางภูเขาแห่งหนึ่ง ขณะนั้นอันไซและขานะกำลังประสบปัญหารถเสียกลางทางซึ่งพวกเขาก็ไม่รู้ว่าจะหาคนมาช่วยได้ยังไงอีกทั้งณตอนนั้นก็ใกล้จะมืดแล้วทั้งคู่จึงตัดสินใจทิ้งรถเอาไว้และออกเดินตามทางเพื่อหาคนมาช่วยแต่ทว่าถึงแม้ว่าทั้งคู่จะเดินกันมากว่า1 ชั่วโมงแล้วก็ยังคงไม่มีวี่แววของคนหรือบ้านคนเลยจนกระทั่งทั้งคู่เดินต่อมาได้อีกสักพักพวกเขาก็ได้เจอเข้ากับกระท่อมหลังหนึ่งมันจึงทำให้พวกเขาเริ่มมีความหวังขึ้นมาอันไซได้สังเกตว่าในกระท่อมหลังนั้นมีกลุ่มเด็กๆที่กำลังนั่งจับตัวกันอยู่เขาจึงได้ร้องทักออกไปเพื่อที่จะขอความช่วยเหลือแต่ทว่าสายตาเด็กกลุ่มนั้นที่มองกลับพวกเขามามันช่างดูน่ากลัวและว่างเปล่าอันไซได้ถามเด็กกลุ่มนั้นว่าพวกเขานั้นมาจากไหนพร้อมกับถามหาโทรศัพท์ว่าพอจะมีให้เขายืมได้บ้างหรือเปล่า ซึ่งเด็กคนหนึ่งก็ได้พูดขึ้นมาเย็นๆว่าไม่มีโทรศัพท์หรอกอันไซจึงได้ถามหาถนนว่ามีที่ไหนจะพอหาได้บ้างแต่เด็กกลุ่มนั้นก็ไม่ได้ตอบอะไรเขาอีกเลยอีกทั้งยังมีท่าทางที่แปลกๆและชวนขนลุกเมื่ออยู่ดีๆเด็กทั้งหมดก็เกิดตัวสั่นขึ้นจนคณะต้องบอกให้อันไซลองเดินไปหากันเองจะดีกว่า จากนั้นทั้งสองก็ได้เดินลัดเลาะพงหญ้าที่สูงชันผ่านออกไปอีกด้าน แต่ทว่าในขณะนั้นคานะก็สังเกตเห็นว่าเด็กๆกลุ่มนั้นได้เดินตามพวกเขามาเธอก็เลยบอกให้อันไซนั้นหันหลังกลับไปมองซึ่งพวกเด็กๆมีท่าทางที่แปลกๆและน่ากลัวอีกทั้งก็ยังถือไม้หนามไว้ในมืออีกด้วยอันไซจึงได้ถามพวกเด็กๆออกไปว่ามีอะไรกับพวกเขาหรือเปล่าถ้าไม่มีพวกเขาจะเดินต่อไปแล้วนะ ซึ่งพวกเด็กก็ไม่ได้พูดอะไรเอาแต่จ้องมองพวกเขาด้วยสายตาที่น่ากลัวกระทั่งทั้งคู่นั้นหันหลังเดินต่ออยู่ดีๆกลุ่มเด็กนั้นก็ได้วิ่งเข้ามาหาพวกเขาและใช้ไม้หนามในมือฟาดไปโดนคอของคานะจนเป็นแผลเลือดไหล ซึ่งพอเด็กๆได้เห็นเลือดที่คอคานะสายตาของเด็กๆก็เปลี่ยนไปและพุ่งตัวกระโจนเข้าหาคานะเหมือนกับสัตว์กินเนื้อที่กระโจนตะครุบเหยื่อ แต่ก็ยังดีที่อันไซช่วยเธอไว้ทันและพากันวิ่งหนีมาได้สักพักจนแน่ใจว่าในกลุ่มนั้นไม่ตามมาแล้วคานะได้พูดกับอันไซว่าไม่คิดว่าเด็กพวกนั้นจะกระโจนเข้ามาเพื่อที่จะดูดเลือดเธออีกทั้งอันไซก็ยังโดนกัดที่มือด้วยซึ่งพวกเขาคิดว่าเด็กพวกนั้นก็คงแกล้งแต่ไม่คิดว่าจะแกล้งกันแรงขนาดนี้แล้วสักพักอันไซก็ได้ชี้ให้คานะดูเบื้องหน้าว่ามีหมู่บ้านคนอยู่ แต่ทว่าหมู่บ้านนั้นเป็นเหมือนหมู่บ้านร้างไร้ซึ่งผู้คนอีกทั้งตามผนังของบ้านหลายหลังก็ยังเต็มไปด้วยคราบแดงๆเหมือนกับคราบเลือดอีกด้วย ซึ่งพวกเขาก็ยังไม่แน่ใจว่านั่นจะใช่คราบเลือดหรือเปล่าแถมตามพื้นก็ยังมีน้ำแดงๆที่มีเศษอะไรบางอย่างปนอยู่ในนั้นแต่พวกเขาก็เลือกที่จะมองข้ามมันไปเพราะในตอนนี้ก็ต้องการหาความช่วยเหลือมากกว่าทั้งคู่จึงได้เดินดูต่อว่าแถวนั้นยังพอจะมีผู้คนอาศัยอยู่กันบ้างหรือเปล่าจนกระทั่งไปเจอเข้ากับบ้านหลังหนึ่งที่ดูเหมือนว่าตัวบ้านนั้นจะสมบูรณ์ที่สุดในหมู่บ้านนั้นซึ่งพออันไซได้เข้าไปเคาะประตูอยู่สักพักในที่สุดก็มีคนเปิดประตูออกมาอันไซได้บอกกับเจ้าของบ้านว่ารถของพวกเขาเสียที่ถนนแถวนั้นจึงอยากจะขอยืมโทรศัพท์เพื่อติดต่อให้คนมาดูแต่เจ้าของบ้านก็ได้บอกว่าแย่หน่อยนะเพราะเขาเองก็ไม่มีโทรศัพท์เหมือนกันและได้บอกว่าสิ่งสำคัญตอนนี้คือผู้หญิงคนนั้นซึ่งก็คือขานะเพราะเขาสังเกตเห็นที่คอของเธอมีบาดแผลเลือดไหลอันไซจึงได้บอกว่าโดนเด็กๆแถวนั้นแกล้งซึ่งเจ้าของบ้านก็ดูจะไม่แปลกใจอะไรแต่ก็ได้บอกให้พวกเขานั้นเข้าไปทำแผลซะก่อน อันไซได้ถามเขาว่าเด็กพวกนั้นอาศัยอยู่ที่หมู่บ้านนี้หรอซึ่งเจ้าของบ้านก็บอกว่าเปล่าเพราะหมู่บ้านนี้มีเขาคนเดียวที่อาศัยอยู่แล้วก็ไม่รู้ด้วยว่าเด็กพวกนั้นมาจากที่ไหนระหว่างนั้นอันไซก็เอาแต่บ่นว่าโชคร้ายจริงๆแถมโทรศัพท์ก็ยังไม่มีแล้วพระอาทิตย์ก็กำลังจะตกดินแล้วเจ้าของบ้านจึงได้เอ่ยปากชวนให้ทั้งคู่นั้นพักอยู่ที่บ้านเขาก่อนในคืนนี้ เย็นวันนั้นอันไซได้ถามเจ้าของบ้านว่าเขานั้นอยู่ที่หมู่บ้านนั้นมานานแล้วหรอเจ้าของบ้านจึงได้เล่าให้ฟังว่าเขาเองก็อยู่ที่นี่มานานแล้วล่ะแต่เพราะสภาพจิตใจของเขาในตอนนี้ทำให้เป็นแบบนั้นไปอีกทั้งพอได้เจอกับคานะแล้วเขาก็คิดถึงคนบางคนขึ้นมาซึ่งผู้หญิงคนนั้นก็เป็นคนสำคัญสำหรับเขาเธอนั้นอยู่ตัวคนเดียวและเอาแต่พร่ำบ่นแต่ว่าทุกคนนั้นหลีกหนีจากเธอไม่ยอมเข้าใกล้เธอเขาเองก็คงอยากจะผลักเธอออกไปให้ไกลๆอีกทั้งยังบอกว่าเธออยากจะให้เลือดของเธอหนีออกจากตัวเธอไปเพราะคืนหนึ่งเธอได้รับรู้ว่าแม้แต่เลือดของเธอเองก็ยังไม่อยากจะอยู่ใกล้เธอไม่ต้องการเธอจนในที่สุดก็ได้เกิดเหตุสลดขึ้นเมื่อเธอคนนั้นได้ใช้มีดโกนปาดคอตัวเองและเลือดที่ไหลออกมาเขาก็ได้ใช้ปากประกบมันเอาไว้จนเขาได้ลิ้มรสเลือดของเธอเข้าไป และหลังจากนั้นไม่นานก็เกิดเรื่องแปลกประหลาดขึ้นเมื่ออยู่ดีๆแผลที่คอของเธอก็ได้กลายเป็นเหมือนไม้เลื้อยที่มีผลเป็นก้อนเลือดงอกออกมามันก็ยิ่งทำให้เธอมั่นใจว่าแม้แต่เลือดของเธอก็ยังอยากจะออกจากตัวเธอไป แล้วหลังจากนั้นผลของเลือดก็ได้เติบโตขึ้นเรื่อยๆในขณะที่ร่างกายของเธอก็แก่ลงเรื่อยๆเช่นกัน จนเขาเองก็เริ่มสงสัยว่าเลือดมันต้องการหนีออกจากตัวเธอไปจริงๆหรอเพราะเขาเองก็แทบจะไม่เชื่อเลยเพราะเลือดได้กลายไปเป็นร่างของเธออีกร่างไปแล้ว จากนั้นเลือดของเธอก็ได้กลายเป็นผลเลือดที่มีชีวิตอยู่ตลอดกาล และในค่ำคืนนั้นเองอันไซก็ได้ตื่นมากลางดึกเพราะรู้สึกปวดหัวซึ่งเขาก็ได้สังเกตว่าคานะไม่ได้อยู่ที่เตียงเขาจึงได้ออกเดินตามหาและระหว่างทางเขาก็ได้เจอเข้ากับรอยแดงๆเหมือนกับเลือดที่พื้นก่อนที่เขาจะได้เจอเข้ากับห้องที่เต็มไปด้วยผลเลือดที่เจริญงอกงามอยู่ในนั้น แล้วสักพักก็มีเสียงเจ้าของบ้านพูดขึ้นว่าทั้งหมดที่เขาเห็นนั้นเป็นหญิงสาวที่เขาเล่าให้ฟังเขาได้เดินเข้าไปสัมผัสกับผลเลือดลูกหนึ่งและบอกว่าความอบอุ่นจากผลเลือดบอกได้ว่าเธอคนนั้นยังมีชีวิตอยู่พออันไซได้เห็นแบบนั้นเขาจึงได้ถามหาคานะว่าคานะนั้นอยู่ที่ไหนเขาทำอะไรกับเธอแต่เจ้าของบ้านก็ได้บอกว่าเขานั้นฝันไปหรือเปล่าคานะเองก็พักอยู่ห้องข้างๆเขานั่นไงจำไม่ได้แล้วหรอก่อนที่เขานั้นจะเดินออกไปและบอกให้อันไซนั้นไปพักผ่อนเพราะเขานั้นดูท่าทางเหนื่อยเอามากๆแล้ว และในขณะนั้นเองก็มีเสียงแห้งของชายแก่คนหนึ่งดังขึ้นมาเบาๆบอกให้เขานั้นหนีไปซึ่งพออันไซได้หันไปมองเขาก็เจอเข้ากับร่างของชายที่ผอมแห้งคนหนึ่งที่ดูเหมือนกับว่าร่างของเขานั้นจะเป็นอาหารให้กับต้นเลือดนั้น ชายคนนั้นบอกว่าเขานั้นเป็นชาวบ้านในหมู่บ้านนั้นซึ่งเขานั้นถูกเจ้าของบ้านจับมาฝังเจ้าของบ้านได้ทำลายหมู่บ้านของเขามันปรากฏตัวเมื่อหลายปีก่อนและใช้พลังปีศาจเปลี่ยนชาวบ้านให้กลายเป็นต้นเลือดและออกผลเลือดออกมาและที่อันไซได้เห็นทั้งหมดนั้นมันก็คือคนในหมู่บ้านนี้มันได้สร้างไร่เลือดผลในห้องนี้ ชายแก่ได้บอกให้พวกเขานั้นรีบหนีไปเพราะไม่อย่างนั้นพวกเขาก็ต้องกลายเป็นแบบเขา พอรู้ดังนั้นอันไซจึงได้รีบไปหาคานะและบอกกับคานะว่าเราจะต้องรีบหนีไปจากที่นั่นแต่ในจังหวะนั้นเองเจ้าของบ้านก็ได้เดินตามเข้ามาและบอกพวกเขาว่าพวกเขานั้นจะหนีไปไหนไม่ได้หรอกเพราะสุดท้ายแล้วพวกเขาก็จะต้องกลับมาอยู่ดี และบอกให้อันไซดูที่คอของคานะที่ในตอนนี้มันได้เกิดต้นเลือดออกมาแล้วแต่ในเมื่อทั้งคู่อยากจะหนีไปจากที่นั่นเจ้าของบ้านก็ไม่ได้ห้ามหรือรั้งพวกเขาเอาไว้ จนกระทั่งอันไซและคานะเดินออกมาได้สักระยะหนึ่งแล้วคานะก็รู้สึกเหนื่อยมากจึงต้องขอพักเธอได้ถามกับอันไซว่านี่เรารอดแล้วหรอขณะนั้นสายตาของเขาก็มองไปยังต้นเลือดที่ขึ้นอยู่ที่คอของเธออีกทั้งเขาก็ยังสังเกตเห็นว่าที่มือของเขาตรงที่โดนกัดตอนนี้ก็มีต้นเลือดที่งอกขึ้นมาอีกด้วยซึ่งเขาก็ได้นึกถึงสิ่งที่ชายแก่ในห้องต้นเลือดได้บอกเอาไว้ว่าวิธีที่จะรับมือกับต้นเลือดที่งอกขึ้นมานั้นมีเพียงทางเดียวนั่นก็คือจะต้องกินผลเลือดที่งอกออกมาจากตัวเองแต่ทว่าคนที่กินผลเลือดของตัวเองแล้วก็จะรู้สึกกระหายเลือดสดๆจนห้ามตัวเองไม่ได้และในจังหวะนั้นเองอันไซก็ได้สังเกตเห็นว่าคานะนั้นก็กำลังดูดกินผลเลือดของตัวเธอเองอยู่ และนั่นมันก็คงจะเป็นจุดจบของพวกเขาทั้งคู่